จีหอย
จีหอย จีหอย
มึงสิจัดบ่จีหอย
เจ้าอย่ามาดอเด่นก็ข่อยเด้อ
ดอเลย
ข่อยร้องได้อีหลีเด้เพลงนี่เจ้าหูบ่ข่อยเคยร้องกับไอ้แซกซุ่มแพ้ในรายการเด้
เออ
ประมาณแปดปีที่แล้วนี่ล่ะ
เอาดูเอาดู
แต่ถามว่า ข่อยเคยร้องได้ตอนนี้ข่อยจำได้บ่
เอา
จำบ่ได้ เอาผมก็เป็นจัง
ฮะ
ผมก็เป็นจังเพื่อน
ลอกหลวงพ่อคุณเนี่ย
โอ้ โอ้
หัวหยองเลยวะกู
ผมคือคือยังหั่งนกกระทา จี่หอยนะคุณแม่
เออ ขี้ได้ล่ะ
ให้ผู้ใดห้องคอยบ่โอเค
เจ้าละ
โอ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  ขี้ใด โอเดเพื่อนเอ่ยคือดังเดี๋ยวเดี๋ยว หาขี้ก่อนแม่ หาขี้ก่อน
แม่ว่าหัวจะเจ็บท้องไปแล้ว
โอ โอเดเพื่อนเอ่ยคือดังเคยกันนั่นละสังสรรค์กันจักวางในเวลาว่างๆมาแกล้มห่วมกันนะบรรยากาศอยู่หน้าหลายคนมาถึงเล่นอารมณ์เย็นๆได้พัดพัดเราได้เด็ดอยู่บ้านของแก้มอยู่ตรงนาเราเรียกตามอาแค่มาน้ำแก้มน้องก็มีของกินเป็นอาหารหอยปากพวงนั่นแหละโตการมันเป็นโตมานการกกเขาในนามันเป็นโตมานการกกเขาในนาคือต่ำแท้ พ่อ
มาคือกระตาเอา ซ้ำเนี่ย
สำเนียงแล้วเนาะบ่ได้เงินเนาะ
เออธรรมดา บ่ได้เงินกับซ้ำนี่แหละแม่
เออนี่แหละเนาะ ฮะ ผัวมา จักบาท <laughs> เศร้าบาท เอามาก่อน
โอ้มีหอดคำมันจำเว้ย
อ่านเอาใบลอยมาเลยขอยสิร้องให้เต็มเพลงเพลงนี้ข่อยร้องได้อีหลี
ไม่
บอ
เอา คือเอว
เพลงนี้ข่อยร้องได้ไหมเต็มเพลงข่อยจะเอาใบลอย ข่อยร้องได้เอามา เอามายี่สิบบาทก่อนมาคุณพี่
มามาจำกันยี่สิบบาท
ผัวมาสิเฝ้าเรียนไปใส่บัน
เอาไอ้ตัวผัวมาเนาะ
จะเฝ้าไปเอามาก่อนใบลอยน่ะเอามาก่อน ลองเนาะผัวมาเนาะ
เออ
เพลงนี้นี่ลองได้อีหลีบ่ได้ล้อเล่น ผัวมา เอา เอา เล่นให้แน่สิร้องไหม
อ๋อบอก นึกว่าเป็นบอกอีหยังอยู่ผู้เดียวเนาะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ขึ้นตอนไหน
มันเกิด
เสียงปืนยิงขึ้นฟ้าเป็นสัญญาณว่าหากเราต้องจบ เมื่อผัวน้องมาพบความสัวที่เขาได้ทำ รีสอร์ทจนลุกเป็นไฟเพราะน้องกับไอ้ายต้องตายให้ชดใช้ให้คำยอมรับทุกการกระทำและจำมันนนต่อหลักฐานย้อนความมีแห่ บ่แบ่งและปลานีไผเอ้า มีพวกยังสวดดัง จังใดกันนี้บ่ทา กะย้อนน้องเงากะทั้งว่าเขามีใจตรงกัน จึงเกิดความสัมพันธ์ ลับลาบแต่ฟ้าไกล